Laughing laughing หัวเราะไหนหัวเราะสิ
<laughs>
<laughs> เอาต่อไปต่อไปต่อไป crying ร้องไห้ โอ้ร้องไห้ต่อไป sleeping นอน sleeping ก่อน sleeping นอนทำไงนอน โอ้นอนอย่างนั้นเลย เก่งมาก อ้าวแล้วก็ต่อไป drinking drinking ดื่มนม ดื่มนมไหน ดื่มนมทำไงน้องทำปากจุ๊บจับอย่างนั้นเหรอ โอ้โห แล้ว kicking อ่ะ kicking kicking ทำไง kicking ก่อน kick kicking ครับลูกมัวแต่เล่นกล้องอีกแล้ว kicking ก่อน kicking ทำไง kick ก่อน kick ไม่ kick เลยอ่ะ kicking โอ้โห แล้วมาคลิกตรงหลังกล้องเอาใหม่ kick kick ใหม่ kick ใหม่ โอ้โห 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 เก่งมาก kicking อ้าว ต่อไป กรี๊ดกรี๊ดทำไงกรี๊ดกรี๊ดทำไงกรี๊ดดังๆ ว้ายอ้าว ต่อไป laughing laugh เอ้ย อะไรนะ laughing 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 หัวเราะ หัวเราะดังๆ หัวเราะดังๆ laughing หัวเราะ เอาใหม่ crying ล่ะ แล้ว crying ร้องไห้ crying ร้องไห้ก่อน crying ร้องไห้ ร้องไห้ก่อน โอ้ ร้องไห้งั้นเหรอ sleeping อ่ะ sleeping นอนอ่ะ sleeping ก่อน sleeping อันไหน peekaboo ทำไง peekaboo peekaboo <laughs> เก่ง